มาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเกมที่เรารักนะครับ นั่นก็คือ Ragnarok V Returns นั่นเองนะครับ ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ Close Beta วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายนนี้นั่นเองนะครับ ก็ตกประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ ที่เราจะได้ลองเล่นกันนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดเผยข้อมูลนะครับ ในส่วนของระบบต่างๆภายในเกมนะครับ จริงๆข้อมูลก็มาจากทางหน้าเว็บไซต์นะครับ มีการเปิดเผยข้อมูลในส่วนของระบบต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ไประบบแรกเลยนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือระบบคลาสอาชีพนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมี หก คลาสเริ่มต้นด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วย Swordsman Mage Thief Archer Acolyte Merchant และเป็นที่แน่นอนนะครับว่าก็จะมีแยกย่อยเป็นคลาสสอง คลาสสามด้วยนะครับ อย่าง Swordsman เนี่ยก็จะไปทาง Crusader Paladin ได้นะครับ อันนี้กดดูได้ไหม กดดูไม่ได้ แล้วก็จะมีแยกมาเป็น Knight กับ Lord Knight นั่นเองนะครับ สำหรับ Mage นะครับ แยกย่อยไปก็จะเป็น Wizard High Wizard ด้านล่างจะเป็น Sage กับ Professor นะครับ สำหรับ Thief เนี่ยอาจจะแยกย่อยเป็น Assassin แล้วก็ Assassin Cross นะครับ ด้านล่างจะเป็น Rogue และ Stalker สำหรับ Archer นะครับ ด้านบนจะแยกเป็น Hunter Sniper ด้านล่างจะเป็น Bard และก็ Clown นะครับ สำหรับ Aco นะครับ แยกย่อยเป็น Priest High Priest ด้านล่างเป็น Monk กับ Champion เฮ้ย แม่อันนี้ผมชอบนะ Champion เนี่ย สำหรับ Merchant นะครับ จะแยกย่อยเป็น Blacksmith Whitesmith ด้านล่างจะเป็น Alchemist แล้วก็ Creator ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Shield Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ สิบโมงถึงตีสองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ในส่วนของ Field Boss นะครับ เขาบอกว่ารางวัลทั่วไปเนี่ยทุกคนมีส่วนร่วมในการโจมตี Field Boss นะครับ แม้เพียงเล็กน้อยนะ ก็จะได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะครับ หาก Field Boss ถูกปราบได้สำเร็จนั่นเอง ส่วนรางวัลพิเศษนะครับ ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการโจมตี Field Boss เนี่ยจนถึงระดับหนึ่งจะได้รางวัลนี้นะครับ หาก Field Boss ถูกปราบสำเร็จนั่นเอง ส่วนด้านหน้านะครับเขาก็กล่าวว่าผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำ damage กับบอส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปด้วยนะครับ ระบบต่อไปคือระบบ Life Skill นะครับ เกี่ยวกับทักษะสะสมนะครับ ก็จะมีทักษะขุดเหมือง อันนี้น่าจะคล้ายๆกับภาค X นะ เออ มีขุดเหมืองนะครับ แล้วก็มีทักษะในการตัดไม้ แล้วก็ทักษะในการตกปลานั่นเอง เออ ก็คล้ายๆกับภาค X นั่นแหละ ส่วน Special Skill นะครับ จะเป็นทักษะพิเศษเกี่ยวกับการ craft item ทำอาหาร และการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ในส่วนของ dungeon เดี่ยวนะครับ จะแบ่งเป็น สอง แบบนะครับ ก็คือมี dungeon รายวันนะครับ แล้วก็ dungeon Rate Limit นะครับ แล้วก็จะมี dungeon Party นั่นเองนะครับ อ่ะ แน่นอนนะครับว่ามีระบบสัตว์เลี้ยงที่เป็นคู่หูกับเราด้วยนะครับ และเป็นพาหนะในการเดินทางได้อย่างรวดเร็วกว่าเดิมนะครับ นั่นหมายความว่าต้องเป็นสัตว์ขี่แน่นอนนะครับ และเขากำกับไว้ว่าในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมีทักษะหรือ skill แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ เช่น ช่วยให้ได้ Zeny มากขึ้นจากการล่า monster เป็นต้นนะครับ สำหรับภาคนี้นะครับก็จะมีระบบ Mercenary นะครับหรือว่าทหารรับจ้างด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มาเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนนะครับ ระบบนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับผ่านคอนเทนต์ง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งทหารรับจ้างนะครับเขาบอกว่ามีระดับความหายากด้วย skill ธาตุและความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับ และยังสามารถพัฒนาให้เก่งได้เรื่อยๆ ตามผู้เล่นอีกด้วย อ่าอันนี้น่าสนใจนะ นอกจากนี้นะครับทหารรับจ้างเนี่ยยังสามารถสวมใส่ rune นะครับเพื่อเพิ่มความสามารถให้เก่งยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของระบบกิลนะครับเขาบอกว่ามีการทำ quest guild แบบกลุ่มได้นะครับ เมื่อสำเร็จ quest guild นะครับจะได้ อี พี เซนนี่รวมถึงแต้ม guild point น่าจะใช้ไว้แลกของในกิลหรือว่าซื้อของในกิลนั่นแหละนะครับ และเป็นที่แน่นอนว่าในภาคนี้นะครับก็จะมีระบบ costume อีกด้วยนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆนะครับโดดเด่นกว่าคนอื่นนั่นเองนะ และเขายังบอกว่า costume เนี่ยจะช่วยเพิ่มค่าสถานะให้กับตัวละครด้วยนะครับ และเขายังกำกับไว้อีกว่า costume บางชนิดครับสามารถใส่การ์ดเพื่อเพิ่มความสามารถได้ด้วย เอ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับ ส่วน costume นะครับจะแยกเป็นเพศชายและหญิง และยังแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนนะครับ ก็คือส่วนหัว เสื้อ กางเกง และส่วนหลังนะครับ ชุด costume บางชนิดเนี่ยอาจจะใส่ครอบคลุมทั้งส่วนเลยนะครับ ก็คือเสื้อกางเกงไปพร้อมกันในทีเดียวนะครับ แล้วเขาบอกว่าถึงแม้ว่า costume จะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน แต่ costume นั้นอาจจะมีระดับความหายากแตกต่างกันออกไปด้วย อ๋อ แสดงว่ามีระดับทั่วไป หายาก rare และก็ legendary หรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ยิ่งหายาก ค่า status ที่ได้นะครับ ก็จะดีขึ้น โอ้ กาชาแน่ๆเลยกูว่า <laughs> ส่วนสุดท้ายครับก็คือระบบ craft นั่นเองนะครับ ระบบ craft อุปกรณ์นะครับ ก็จะใช้เป็นบูปินนะครับของไอเทมต่างๆ มา craft เป็นอุปกรณ์สวมใส่ได้ทุกชิ้นส่วนนะครับ ประกอบไปด้วยหมวกเสื้อกางเกง ถุงมือรองเท้าอาวุธ ผ้าคลุมสร้อยคอ แหวน และต่างหู ซึ่งบูปินเนี่ยเขาบอกว่าสามารถหาได้จากการปราบบอส dungeon party หรือคอนเทนต์อื่น เมื่อมีบูปินและวัตถุดิบครบนะครับ ก็จะสามารถ craft อุปกรณ์ได้ทันทีนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ผู้เล่นสามารถสร้าง potion ต่างๆ ที่ช่วยในการฟื้นฟูพลัง และสามารถสร้างม้วน quest blueprint ได้จากการเล่นแร่แปรธาตุอีกด้วย อืม โอเค ส่วนเรื่องการทำอาหารนะครับ ผู้เล่นสามารถใช้วัตถุดิบที่หาได้เนี่ยมา craft อาหารนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งได้คล้ายๆกับยา buff ประมาณนั้นนะครับ ส่วนระบบคร่าวๆนะครับ ก็จะมีเปิดเผยมาเท่านี้นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แน่นอนว่า Ragnarok ภาค V เนี่ยผมเล่นแน่นอนนะครับ ส่วนตัวก็ ไม่ค่อยได้เล่น Ragnarok นะ นอกจากภาค X นะครับ แต่ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าอยากเล่นภาค V นะครับ ก็เจอกันแน่นอนสำหรับ Closed Beta ยี่สิบห้า มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายนนะครับ ผมก็จะไลฟ์และก็คลิปเป็นคอนเทนต์ไกด์ข้อมูลต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆก่อนเปิดจริงด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า